สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผม BOB VARAKRIT นะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวรองเท้ารุ่นพิเศษในวันนี้ก่อนอื่นเลยก็อยากให้เพื่อนๆช่วย subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ channel นี้ให้บ๊อบบี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ารองเท้าที่เราจะมารีวิวในวันนี้จะพิเศษแค่ไหนไป ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นหัวข้อเลยนะครับ ว่ารองเท้าในวันนี้ที่เราจะรีวิวเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษมากๆนะครับ จากนี่เลยนะครับคานิวาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ารองเท้ารุ่นนี้จะเจ๋งแค่ไหนและมีประวัติความเป็นมายังไง นี่นะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นบ้างแล้วนะครับว่าเฮ้ยทางคานิวาลเนี่ยเขาได้ประกาศข่าวว่าเขาได้ทำ collab กับรองเท้าแบรนด์ญี่ปุ่นชื่อดังอย่าง ASICS นะครับเป็นการร่วมมือกันครั้งที่สองนะครับระหว่าง Carnival กับ ASICS แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบแรกที่ถือว่าเป็นการ full collab ก็คือมีชื่อ Carnival อยู่ในรุ่นรองเท้านะครับแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์มวยไทยนะครับครั้งนี้ก็มาในชื่อภาษาอังกฤษนะครับสวยๆเลยว่า Betta Splenden นะครับหรือมันก็คือชื่อสายพันธุ์ของปลากัดชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่มีขายไปทั่วโลก มีร้านค้าร้าน sneaker ต่างชาติเนี่ยซื้อนะครับรองเท้ารุ่นนี้ไปวางขายที่หน้าร้านของเขานะครับทำให้คานิวาลเป็นที่รู้จักทำให้เมืองไทยเนี่ยอาจจะเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับจะมาพูดถึงตัว packaging พิเศษนะครับซึ่งเห็นปิ้นเนี่ยเขาบอกว่าทำขึ้นมาแค่ เจ็ดสิบ กล่องในประเทศไทยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะครับซื้อผ่านแอปของ Carnival นะครับรู้สึกว่าจะหมดอายุไม่วันที่สองก็วันที่สามนะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็อาจจะยังพอมีเวลาอยู่ เจ็ดสิบ คนเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีนะครับที่จะได้กล่อง Tower Box นะครับพิเศษพร้อมกับทุกๆด้านเนี่ยจะมีการสกรีนไม่ใช่สกรีนเหมือนเป็นการ wrap นะครับลวดลายต่างๆที่เป็นของปลากัดจะเป็นปลากัดตัวเดียวกันนะครับที่เราเห็นในงาน artwork นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้รู้จัก Tower Box เนี่ยก็เป็นกล่องรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อเอาไว้ใส่รองเท้าแล้วก็โชว์รองเท้าได้แต่ความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ยคือถ้าดูอย่างนี้เนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยแม่งปกติด้านในออกด้านในทำเป็นพวกลายน้ำด้วยนะครับลายน้ำก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับถ้าเลื่อนไปด้านขวาก็จะเป็นการเปิดไฟแต่ถ้าเราจะปิดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบ voice activate นะครับหรือว่าทำงานด้วยเสียงต้องเงียบๆแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เปิดแล้ว เดี๋ยวเรา จะลอง ดีดนิ้วนี่ นี่นี่นะครับก็ไฟมันก็จะติดขึ้นมาตอนที่มีได้ยินเสียงนะครับซึ่งอาจจะต้องดังเกินประมาณกี่เดซิเบลก็ว่ากันนะครับตัวกล่องเนี่ยมีลิ้นชักสไลด์ออกมาได้ด้วยนะครับโอ้โหเปิดออกมาก็จะมีถุงรองเท้านะครับที่ ทำมาจากลวดลายปลากัดเหมือนกันนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินแซมแดงนะครับแล้วก็มีลวดลายของครีบพร้อมกับโลโก้คานิวาลนะครับก็เป็นถุงใส่รองเท้าจะใส่ไปเล่น weight ใส่ยิมใส่ไปเตะบอลเนี่ยก็เป็นถุงที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับจะสะพายหลังก็ได้นะครับหรือว่าจะถือก็ได้นะครับก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็มีสายชาร์จ micro ยู เอส บี เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวรองเท้าบ้างดีกว่ามาอันนี้ก็จะเป็นตัวรองเท้านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวรองเท้าที่เราเห็นจริงๆกับรองเท้าที่เราเห็นในรูปเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยคือ Asics Gel Kayano ห้า สามหกศูนย์ นะครับคือรองเท้า Asics เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่าเจลนะครับที่เป็นเหมือนพวกเยลลี่นะครับเรามีพูดถึงไปแล้วในในคลิปที่ตามล่าหารองเท้าที่ใส่สบายที่สุดเนี่ยว่าเฮ้ยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ใส่สบายนะครับแต่ว่าหน้าผ้าเนี่ยมันเป็นแบบหน้าผ้าทรงเก่าก็คือเป็นหน้าผ้าของ Gel Kayano ซึ่ง Gel Kayano เนี่ยมันเป็นรองเท้าวิ่งที่อยู่ควบคู่กับนักวิ่งมาหลายปีมากนะครับแล้วก็มีออกมาหลายรุ่นนะอันนี้เขาเอาโมเดลของ Gel Kayano ห้าที่เป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงหลายๆแบรนด์เลือกทำ collab ด้วย Gel Kayano ห้านะครับแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่มีคำว่าสามหกศูนย์เข้ามาบางคนจะงงว่าสามหกศูนย์คืออะไรวะสามหกศูนย์เนี่ยคือสามร้อยหกสิบองศานะครับคือปกติเนี่ย Gel Kayano เนี่ยมันจะมีอยู่แค่บริเวณส้นเท้านะแต่ว่า Gel Kayano สามหกศูนย์เนี่ยคือเขาจะเอาเจลเนี่ยแผ่นเจลเนี่ยไปรองรับทุกที่นะครับทั่วฝ่าเท้าเลยคือเต็มฝ่าเท้าเนี่ยตรงนี้เป็นเจลหมดเลยนะครับซึ่งแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีเจลที่ขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างส้นเท้าแรงกระแทกเยอะก็อาจจะให้มันสูงหน่อยเพิ่มขนาดของเจลนะครับให้มันเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันค่อยๆบางลงอ่ะเรามาดูเรื่องคู่สีบ้างดีกว่าคู่สีเนี่ยก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าเขาจะเน้นสีน้ำเงินฟ้าแดงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าปิ้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบรองเท้าสีขาวชอบรองเท้าสีอ่อนไม่ชอบรองเท้าสีเข้มเนี่ยก็เลยทำให้รองเท้าทั้งหมดเนี่ยมีความเป็นสีอ่อนก็คือใส่ได้ค่อนข้างง่ายสำหรับคนที่ชอบรองเท้าสีอ่อนอยู่แล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการใช้สีกากีที่เป็นหนังนิวบัคอยู่ค่อนข้างเยอะที่เป็นโครงของหน้าผ้าจะอยู่เกือบทุกที่เลยนะครับที่เป็นสีชอล์กสีกากีนะครับแล้วก็หน้าผ้าส่วนที่เป็นผ้าตะข่ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับก็จะมีแซมมาเรื่อยๆเลยทั้งบริเวณ lining ด้านในนะครับบริเวณลิ้นด้านหน้านะครับแล้วก็เป็นพวกรอยคลิปนะครับตามจุดต่างๆแล้วก็แน่นอนว่าเราจะมีสีน้ำเงินที่เป็นสีหลักของปลากัดด้วยนี่ก็จะมีสีน้ำเงินตรงโลโก้นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงิน sock liner จริงๆดึงออกมาไม่ได้แต่ว่า sock liner ก็จะเป็นสี แดงฟ้าแล้วก็น้ำเงินก็คือไล่เฉดกันไปนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือยังมีส่วนที่เป็น สาม เอ็ม คือถ่ายรูปด้วยแฟลชเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสง ก็จะมีอยู่บริเวณส้นเท้านะครับ รวมไปถึงหน้าเท้าตรงนี้ ตรงพื้นนะครับ เจลเนี่ยก็จะเป็นส่วนสีเทานะครับ เพื่อให้ตัวเจลเนี่ยมันไม่เด่นนะครับไปกว่าตัวหน้าผ้านะครับ แล้วก็มาเด่นอีกทีเนี่ยคือตัวพื้นนอกนะครับที่ไล่สีแดงไปสีน้ำเงินนะครับ ตามเหมือนกับ sock liner แต่ว่าจะสวนทางกันนะครับ sock liner จะไล่แดงฟ้าน้ำเงินนะครับ แต่ว่าเอาโซเนี่ยไล่แดงฟ้าน้ำเงินนะครับ ก็จะสลับกันนะครับ จะเห็นได้เลยว่าอย่างไอตัวเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีนะครับ อย่าง shank plate ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อเท้าพลิกนะครับ ให้เวลาวิ่งเนี่ยมันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรองเท้ารุ่นที่ทั้งใส่สบายนะครับ แล้วก็มีความเท่ในตัวนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าโลโก้ Carnival มีอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าใน sock liner นะครับ ก็จะมีโลโก้ตัว C Carnival อยู่ด้วย อันนี้คือเอาไปใส่มาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยแนะนำบวกครึ่งไซส์นะครับ เพราะเนี่ยปกติใส่เก้าครึ่ง แต่ว่ารุ่นนี้นะครับใส่สิบนะครับสิบ ยู เอส สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งก็อย่าลืมบวกไซส์เข้าไปด้วยละกันนะครับ คือก็ต้องบอกตรงๆว่าประทับใจนะครับกับรองเท้ารุ่นนี้คือหนึ่งคือคอนเซปต์เนี่ยเลือกเลือกมาได้ค่อนข้างดีคือประกัดคือมีความเป็นไทยสูง แต่ว่ามันไม่ได้เกร่อนะครับ มันไม่ได้มีหลายแบรนด์เล่นนะครับ แล้วก็มีความอินเตอร์อยู่ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับสำหรับตัวประกัดก็คือต่างชาติก็ชื่นชอบนะครับ หลายๆชาติเนี่ยคือเขาซื้อประกัดสั่งจากไทยไปเลี้ยงที่เมืองนอกนะครับ แล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่แบรนด์เสื้อผ้าหรือแบรนด์รองเท้าเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้เล่น และที่สำคัญคือเลือกสีที่ค่อนข้างถูกสีนะ คือมันเป็นสีน้ำเงินแดงขาวที่เอ้ยเราสามารถอิงไปยังกับตัวธงชาติไทยได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ทำออกมาเนี่ยไม่น่าเบื่อคือมันไม่ใช่รองเท้า plain ๆที่แบบเอ้ยสีขาวทั้งอันแล้วก็มีแซมสีน้ำเงินแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอ้ยมันมีการเล่นในเรื่องของวัสดุนะครับ ที่มีทั้งหน้าผ้า สาม เอ็ม มี nubuck มี suede นะครับ มีผ้านะครับ คือสีมันค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นรองเท้าที่ใส่ค่อนข้างง่ายนะครับ คือใส่กางเกงสีเข้มมันก็จบแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าตาของคนไทยได้เลยทีเดียว แต่ว่าถ้ามารีวิวแค่นี้ อาจจะยังไม่พิเศษ เดี๋ยวขอโทรหาไอ้ปิ้นดีกว่า นี่นะครับนี่ โทรหาจริงไม่ได้มั่วนิ่มนะ โทรหาคนอื่นครั้งแรกในรายการนี่คือแม่งไม่รับอะโคตรเฟลเลยอะ ปิ้นแม่งรับไม่ได้ อ่ะโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้เผื่อมันโทรกลับมา หลักๆนะครับก็รู้สึกว่าเริ่มวางขายก็นี่แหละประมาณวันที่สามมีนาคมนะครับซึ่งจะวางขายทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์นะครับแล้วก็ขายทั่วโลกเนี่ยน่าจะพร้อมกันเอ่อราคาเนี่ย ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มีไซส์ ห้า ยู เอส ถึง สิบสาม ยู เอส ก็คือใส่ได้ทั้งผู้หญิงนะครับ แล้วก็ผู้ชายก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆชาวไทยต้องมีจริงๆนะครับ คือ หนึ่ง เลยกล่องสวยอ่าลุ้นรับรางวัลได้ สอง รองเท้าสวย สาม คือถ้าเพื่อนๆกำลังหารุ่นที่แบบใส่เดินสบาย แล้วก็ไม่ค่อยซ้ำใครเนี่ย แนะนำรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าคนไทย เจ็ดสิบ กว่าล้านคนเนี่ย อันเนี้ยน่าจะผลิตมาไม่กี่ร้อยคู่นะครับ ยังไงก็มีความพิเศษเป็นอย่างมาก แล้วก็น่าจะเป็นรองเท้ารุ่นแรกๆ ที่คนไทยได้ทำ collab กับแบรนด์ International นะครับ นี่อย่าง ASICS นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ฉะนั้นก็อยากฝากพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ insert นะครับในเรื่องของคลิปที่คุยนะครับกับปิ้นเรื่องแรงบันดาลใจมาให้เพื่อนๆทีหลังยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับคอนเทนต์นี้นะครับหรืออยากเห็นบ๊อบบี้รีวิวรองเท้ารุ่นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ please นะครับขอร้องนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยกันนะครับสวัสดีครับ ฮัลโหลปิ้น
ว่าไงครับคุณบอส่
เอ อขอเวลาสักห้านาทีได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตอนนี้กำลังรีวิวรองเท้าอยู่
อืม
อ่ารุ่นมึงเนี่ยตอนนี้พูดออก speaker เดี๋ยวลง YouTube นะ
ยังไม่รีวิวยังไม่ยังไม่รีวิวอีกเหรอครับ
นี่รีวิวอยู่นี่ไงถ่ายอยู่ถ่ายอยู่อ่า
อ๋อโอเค
จะถามว่าทำทำไมถึงถึงเป็นปลากัด
ทำไมถึงเป็นปลากัด
ใช่
ก็จริงๆ inspiration เลยคือเราอยากหา อะไรที่เป็นสัตว์แล้วเกี่ยวกับประเทศไทย
ทำไมทำไมอันนี้ถามหน่อยได้ไหมทำไมทำไมต้องสัตว์อ่ะ
อะไรที่รู้สึก เพราะว่าอยากให้มันเป็นแบบเหมือน คือเราอยากได้สีสันที่มันสวยงามอย่างแรกเราก็เลยคิดถึงสัตว์ว่าเอออะไรสัตว์อะไรที่แบบเออมัน
อ๋อ
นึกถึงนึกถึงแล้วนึกถึงความเป็นไทยหรือว่าความเป็นประเทศไทยเพราะว่าเวลาที่เราเอา
ความเป็นไทยอ๋อ
รองเท้าไปขายต่างประเทศเราก็อยากจะให้เขาเห็นว่าเออเนี่ยมัน inspire มาจากของที่มันเป็นแบบ local ของไทยนะอะไรเงี้ยแล้วปลากัดเนี่ยมันก็เป็นคือเขาเรียกว่า
อืม
Siamese fighting fish ก็คือปลากัดไทยนี่แหละมันเป็นเหมือนกับใช่มันเป็น
อืม ปลากัดไทย
หนึ่งในสัตว์ที่เป็นสายพันธุ์ที่มันโด่งดังไปทั่วโลก
อ่าถูกถูกถูก
เหมือนที่อื่นไม่มีเออแบบไทยเป็นเป็นที่ที่แบบเหมือน
อ่า
เป็นต้นกำเนิดของมันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออเราเราสื่ออะไรที่เกี่ยวกับแบรนด์เราก็คืออยากให้มันเออต้นกำเนิดมาจากประเทศไทยนี่แหละแต่ว่ามันสามารถออกไปทั่วโลกได้
โอเค อ่าโอเคอ่าแล้วเนี่ยในเรื่องของสีเนี่ยอ่ามึงมึงรู้ใช่ไหมว่าปลากัดไทยคือแม่งแบบหลายสีแบบหลายสีมากๆทำไมถึงเลือกสีโทนสีนี้
ก็เหมือนกับปลากัด ใช่ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าไปเห็นปลากัดโทนสีนี้แล้วรู้สึกมันชอบมากๆคือสีแบบน้ำเงิน
อ๋อแค่โอเคโอเค
น้ำเงินแล้วก็หางสีแดงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันชอบแล้วมันก็น่าจะเป็นจริงๆสีเนี้ย มันน่าจะเป็นสีหนึ่งที่พอเรากด search ขึ้นมามันก็คือเด่นขึ้นมาเลยอะสมมติ search Google
อืม
อ่า Siamese Fighting Fish เนี่ยสีนี้มันก็เด่นขึ้นมาเลยเป็นสีที่แบบเหมือนคน
อ่า อ่าโอเค
recognize ได้ว่ามันคือปลากัดอะไรเงี้ยส่วนสีเบจที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นปลากัดแบบพันธุ์ที่มันเป็นยีนด้อยพันธุ์ที่มันหายาก
อ๋อโอเคโอเค
อืม
อ่าแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือ ทำไมถึงเลือกเป็น ASICS รุ่น Gel Kayano ห้าสามหกศูนย์
เพราะว่าเอ่อที่ผ่านมาคือชอบรุ่นนี้ใส่แล้วมันรู้สึกว่าสบายแล้วก็
อืมก็ถูก
เอ่อ รู้สึกว่าการที่มันโชว์เจล
อืม
ข้างนอกได้อะ มันดูเข้ากับคอนเซ็ปต์ของเราเพราะว่าเราอยากให้เจลมันเปรียบเสมือนเป็นน้ำที่ปลากัดมันอาศัยอยู่
อืมโอเคโอเคโอเคอ่าโอเคก็ลงตัวเนอะอ่าอ่าคำถามสุดท้ายนะครับ
อืม
ประกาศที่เอาไปถ่ายแบบตอนนี้สภาพเป็นไงบ้างครับอยู่อยู่ไหนแล้วเนี่ยของใครอ่ะ
ยังอยู่
<laughs> ยังอยู่อะ
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ดีครับ
<laughs> เนื้อถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จเยอะเฮียทิ้งทิ้งลงชักโครก
ไม่ใช่แล้วทุยยังอยู่ดีครับเลี้ยงอยู่ครับ
<laughs> อ๋อเอาคือซื้อมาเพื่อมาถ่ายแบบเลย
ไม่ไม่ไม่จริงๆที่บ้านที่บ้านมีปลากัดสีนี้อยู่แล้วพ่อซื้อมาเลี้ยงแต่ว่าตัวที่เอามาถ่ายอ่ะ
อ๋อพ่อซื้อมาเลี้ยง อ่า
ตัวที่เอามาถ่ายอ่ะไม่ใช่ตัวนั้นเป็นตัวที่ทางทีมงานที่ถ่ายเขาหามาของเขา
อ๋อ ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
เขาไปหาตามหาหลายจังหวัดเลยอ่ะ
อ่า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 
กว่าจะได้มาเพื่อถ่าย
อืมโอเคโอเคได้งั้นก็แค่นี้แหละปิ้น thank you
โอเค
ขอบคุณครับ
ได้ thank you ครับโอเค
นี่นะครับก็ได้คำตอบมานะครับทุกคำถามที่พวกเรามีเลยก็ยังไงก็อย่าลืมแล้วกันไปช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ไป